รีวิว joystick Xbox One Controller จาก Microsoft สำหรับสายเล่นเกมคอนโซลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Xbox One หรือใครที่เล่น พี ซี แล้วใช้จอยสติ๊กเป็นหลักเนี่ย ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะครีมก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลย Microsoft Xbox One Wireless Controller นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นจอยสติ๊กแบบไร้สายที่สามารถเชื่อมได้หลายอุปกรณ์นะคะ ซึ่งทาง Microsoft เนี่ยก็ได้ออกแบบจอยสติ๊กมาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะคะ เขาก็มีฟีเจอร์เด็ดๆใหม่ๆเพิ่มเข้ามาว่าแต่มีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ครีมจะแกะให้ดู นี่เราเจอแล้วนะคะกับจอยสติ๊กของเราตอนนี้เลย ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพลาสติกมีความด้านๆหน่อยนึงนะ จับแล้วรู้สึกว่ากระชับพอดีมือมากๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ถือนานๆก็น่าจะสบายเนาะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของปุ่มเนี่ยก็จะเป็นปุ่มพื้นฐานเลยนะคะ มีปุ่ม power ปุ่มตำแหน่ง ปุ่มเปิดนะคะ แล้วก็อยู่ตรงกลางนี้หมดเลยแล้วก็ในส่วนของปุ่ม X Y A B นะคะ ก็จะมีการเล่นสีค่ะ ให้ดูโดดเด่นขึ้นมาจากสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Thumb Stick นะคะ ทั้งสองปุ่มนะคะ ก็จะมีลักษณะหรือว่าวัสดุเป็นยางนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีหลุมอยู่ตรงกลางด้วยค่ะ ซึ่งครีมลองโยกแล้วนะทุกคนต้องบอกเลยค่ะว่าให้สัมผัสที่ติดมือดีมากๆนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็น Hybrid D-pad นะคะ คือรูปลักษณะของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะ คือจะมีหลุมตรงกลางเหมือนกันเหมือนกับปุ่มแบบ Thumb Stick เลยนะคะ แล้วก็จะมีความโค้งค่ะ รับกับนิ้วมือของเราเวลากดไปนานๆนี้ก็จะรู้สึกไม่ปวดนิ้วนั่นเองค่ะ และที่เด็ดสุดๆของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะแคปภาพแล้วก็แชร์เนื้อหาได้เพียงแค่กดที่ปุ่มนี้เลยนะคะ ส่วนปุ่มอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตั้งค่าโปรไฟล์ได้ค่ะ ที่โปรแกรม Xbox Accessory App นั่นเองนะคะ เพียงแค่เสียบสายที่เขาให้มาค่ะ จากนั้นก็ตั้งค่าได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะมีปุ่ม แอล บี อาร์ บี แล้วก็ แอล ที อาร์ ที ค่ะ ซึ่งสองปุ่มนี้นะคะจะมีความโค้งเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เพิ่งรับกับมือเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะกดตามน้ำหนักของนิ้วมือได้ตามถนัดเลยค่ะ ส่วนปุ่มตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นปุ่มค้นหาบลูทูธนั่นเองค่ะ ส่วนด้านหลังของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่ถ่าน เอ เอ ได้สองก้อนด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น texture นะคะ จะมีปุ่มๆตรงนี้เหมือนกัน เวลาเพื่อนๆเล่นไปนานๆ มันก็จะไม่ลื่นแล้วก็หลุดมือนั่นเองค่ะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมี Type C ตรงนี้ค่ะ ซึ่งสายที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าใครนะคะ ถ้าใช้เป็น Windows สิบ เนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธก็ได้ แต่ว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ของเพื่อนๆนะคะ จะต้องรองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธด้วยนะคะส่วนพอร์ตตรงนี้นะคะ เขาเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆของ Xbox นะคะ อย่างเช่น ChargePad Headset นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมี Audio Jack สามจุดห้า มิลนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบหูฟังผ่านจอยตัวนี้ได้เลยค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ plug and play นะคะ ไม่ต้องไปเซต ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครค่ะใช้ด้วยการเชื่อมต่อ ยู เอส บี ก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ถ่านเลยนะคะ นอกจากนี้เจ้าตัวนี้เนี่ยยังรองรับทุกเกมใน พี ซี ค่ะ ที่ใช้ controller นะ ไม่ว่าจะเป็น Xbox One X Xbox One S Xbox One Windows สิบ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครีมจะไป test เกมกันนะคะ ซึ่งเกมที่ครีมจะ test เนี่ยก็คือ FIFA ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลังจากที่ได้ test เกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าปุ่มของเขานะคะ เล่นแล้วสบายมากๆ แล้วก็ติดมือมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปซ้ายไปขวานะคะ โอ้โห ไม่ delay เลยเพื่อนๆ แถมปุ่มของเขาเวลากดเนี่ยก็รับกับมือได้เป็นอย่างดี เล่นไปนานๆก็สบายมากๆ ไม่ปวดนิ้วเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ กับ Microsoft Xbox One Wireless Controller นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าใครได้ลองเนี่ยติดใจแน่นอนนะคะ ด้วยดีไซน์และก็คุณภาพของเขารวมไปถึงปุ่มต่างๆนะคะ แถมยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพหรืออรรถรสในการเล่นเกมของเราด้วยค่ะ และเขานะคะยังสามารถใช้งานได้เกือบทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ และใครสนใจเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้อีก หก เดือนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปหาซื้อได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ